ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MK Auto Review ช่องของเรารวบรวมการรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆรถหรูรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารวมถึงรถบ้านหรือมอเตอร์โฮมสุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลก และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Tesla Motorhome ปี 2026 ยานยนต์แห่งอนาคตที่ผสมผสานระหว่างความล้ำสมัยและการอยู่อาศัยที่สะดวกสบายสำหรับทุกการเดินทาง Tesla Motorhome ปี 2026 เป็นผลงานที่ได้รับการพัฒนาโดยการรวมเทคโนโลยีของ Tesla เข้ากับการออกแบบรถบ้านที่ตอบโจทย์ชีวิตยุคใหม่ ซึ่งโดดเด่นทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยี ความปลอดภัยและระบบอัจฉริยะที่แทบจะทำให้คุณลืมความเป็นรถบ้านแบบเดิมไปอย่างสิ้นเชิง ดีไซน์ภายนอกของ Tesla Motorhome มาในสไตล์ล้ำยุคตามแบบฉบับของ Tesla มีเส้นสายที่เรียบหรูไฟหน้าและไฟท้ายเป็นแบบเลดเต็มระบบช่วยให้ความรู้สึกเท่และดุดันในเวลาเดียวกัน ตัวถังผลิตจากวัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทำให้สามารถประหยัดพลังงานและเพิ่มประสิทธิภาพในการขับเคลื่อน ด้านขุมพลังรถคันนี้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Dual Motor หรือ Tri Motor แล้วแต่รุ่นย่อยซึ่งให้กำลังแรงบิดที่ทันใจและสามารถลากจูงพ่วงขนาดใหญ่ได้อย่างไม่มีปัญหา ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD และระบบช่วงล่างแบบปรับระดับอัตโนมัติจะทำให้การขับขี่ในทุกสภาพถนนมีความนุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้น อีกทั้งยังสามารถเดินทางได้ระยะทางกว่า 600 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งด้วยแบตเตอรี่รุ่นใหม่ขนาดใหญ่พิเศษของ Tesla ที่สามารถชาร์จเร็วด้วยเทคโนโลยี Supercharger Gen 4 ภายในของ Tesla Motorhome ปี 2026 ถือเป็นจุดขายที่โดดเด่นไม่แพ้ภายนอก ภายในออกแบบให้มีพื้นที่กว้างขวางด้วยระบบขยายตัวอัตโนมัติเมื่อจอดพักผ่อน ห้องโดยสารหลักสามารถปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่นั่งเล่น ห้องครัวหรือห้องนอนได้อย่างอิสระพื้นที่ภายในตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง มีความหรูหราแบบมินิมอล มีหน้าต่างบานใหญ่พร้อมหลังคากระจกพาโนรามาเต็มบานที่สามารถเปลี่ยนเป็นโหมดทึบแสงได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ภายในมีทั้งเตียง queen size พร้อมระบบทำความร้อน ห้องน้ำแบบแยกส่วนพร้อมฝักบัวขนาดใหญ่ เครื่องครัวแบบ built-in พร้อมเตาไฟฟ้า เตาอบตู้เย็นรวมถึงระบบน้ำร้อนที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่และแผงโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งบนหลังคารถ ระบบเทคโนโลยีอัจฉริยะในรถคันนี้มาพร้อมกับจอสัมผัสขนาดใหญ่ควบคุมทุกฟังก์ชันผ่านระบบ Tesla OS รุ่นล่าสุดมีระบบสั่งการด้วยเสียง Tesla AI ที่สามารถจดจำเสียงและความชอบของผู้ใช้งาน มีระบบกล้องรอบคัน 360 องศาพร้อมเซ็นเซอร์ช่วยจอดและระบบขับขี่อัตโนมัติ Full Self Driving ที่สามารถนำทางและขับเคลื่อนได้เองบนทางหลวงหรือถนนในเมืองอย่างปลอดภัย อีกหนึ่งจุดเด่นของ Tesla Motorhome คือระบบ Smart Camp Mode ที่สามารถตั้งค่าให้รถจัดการพลังงานให้เหมาะสมขณะจอดพักในป่าเขาหรือสถานที่ห่างไกล โดยอาศัยการชาร์จจากโซลาร์เซลล์ร่วมกับแบตเตอรี่หลัก ทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตอยู่ในรถได้นานหลายวันโดยไม่ต้องพึ่งแหล่งไฟฟ้าภายนอกเลย Tesla ยังใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยทั้งระบบแจ้งเตือนการชน ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถในทางโค้ง ระบบเตือนผู้ขับขี่เหนื่อยล้า และโครงสร้างตัวถังที่สามารถดูดซับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี เพิ่มความมั่นใจในการเดินทางไกล สำหรับราคาคาดการณ์ของ Tesla Motorhome ปี 2026 จะเริ่มต้นที่ประมาณ 12 ล้านบาทในตลาดสากลซึ่งขึ้นอยู่กับออปชันและรุ่นย่อย แต่หากพิจารณาจากสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี ความสะดวกสบาย และความล้ำสมัย ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากสำหรับผู้ที่รักการเดินทางและต้องการความเป็นอิสระในชีวิต Tesla Motorhome 2026 ไม่เพียงแค่เป็นยานพาหนะแต่มันคือบ้านที่ขับเคลื่อนได้อย่างอัจฉริยะ เป็นสไตล์ชีวิตใหม่ที่ตอบโจทย์ผู้คนในยุคดิจิทัลที่ต้องการผจญภัยแต่ไม่ละทิ้งความสะดวกสบาย หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง MK Auto Review เพื่อไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ล่าสุด รถหรูรถพลังงานไฟฟ้าและมอเตอร์โฮมสุดเจ๋งจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า